จ้าหน้าที่ก็มีป้ายมาให้เด็กๆถือเพื่อถ่ายรูปนะคะ เอวาพิชา bye bye เจียโยสู้ๆนู่นหนูต้องตามพี่ๆไปเลย
อ่ะ
ป๊าป๊าแอบไปอยู่ข้างในมา
ไปแอบไปอยู่ข้างหลังไปดูอยู่
หนูได้คะแนน 88
88
88 จุดอะไรก็ไม่รู้
อย่างไรไม่รู้อะอะไร
ตอนนี้ กิจกรรมสำหรับหลังตอนที่เราไม่ได้ประกวดแล้วใช่ไหมก็คือการพักผ่อน การพักผ่อนของเอวาพิชาก็คือได้เล่น
น้ำ
ได้เล่นน้ำได้เล่นน้ำแล้ว happy ไหมคะ
พี่ดูหนูนะคะว่าหนูทำอะไรได้ค่ะ
โอเค โชว์นะคะโชว์การดำน้ำนะคะ
แต่ดูหนูนะคะหนูกลัวกลัวเลยค่ะ เก่งค่ะ
<laughs> เก่งค่ะ
บอกว่าอะไร
โอ้ยมามีเปียกแล้ว วันนี้เอวาพิชาจะพาไปไหนคะ
รถไฟจีน
รถไฟใต้ดินที่จีนใช่ไหมโอเคไป เอาเร็ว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  Line two นะ Line two นะ เอ้ยเร็ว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  โอ้มีที่กว้างเลยมีที่กว้างเลย
มันมีนี่นะ
มีที่กว้างเลย
เหรียญอยู่ไหน
เหรียญ
เหรียญ
ขาออกนะคะต้องใช้เหรียญด้วย Amazon Universal Buffet นะคะ บุฟเฟ่ในจีนนะคะอลังการงานสร้าง อาหารทะเลก็ดูสดมากเลยนะคะ
ดูนี่
โอเค
มามีดูนี่
ดูอะไรคะดูอะไรคะ
ดูนี่
ดูไหนพาไปดูสิคะ ปลาตัวใหญ่ยักษ์โอ้ปะ เราสองคนจะมากินบุฟเฟ่นะคะ นี่จะเป็นลายน้ำจิ้มนะคะ ลายขนมหวาน ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ ท้องถิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสดำนะคะ หมูแดงแล้วก็หมูกรอบค่ะ นี่จะเป็นซาวเข่านะคะ ก็คือผสมความเผ็ดเล็กๆ มีเป็นหม่าล่าค่ะ ที่ฮิตในเมืองไทยนะคะ ตัดกันบ้างค่ะ ก็จะมีเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะคะ โอ้คนนี้กำลังแร่แซลมอนอยู่นะคะ
承诺，所有三文鱼来自智利，绝对正品，可随时。
บาร์น้ำนะคะ ก็จะมีพวกตระกูลน้ำอัดลมนะคะ โยเกิร์ต แล้วก็พวกน้ำ mix ต่างๆนะคะ นี่ผลไม้นะคะ คุ้นๆไหมคะ นี่คืออะไร ใช่แล้วค่ะ คือขนุนนั่นเองนะคะ แต่ว่าขนุนบ้านเขาเนี่ยสีซีดมากเลยค่ะ พี่เอวาจะมาตักไอศครีมนะคะ ไอศครีมมีหลายรสชาติมากๆเลย แต่หนูไม่ต้องตักแล้วนะคะพี่เอวา
แบบว่า
เพราะพี่เอวาตักไปแล้ว แล้วก็กินเหลือด้วย
ชาเขียวเหรอ
ตรงนี้จะมาเอาน้ำใช่ไหมคะ โชว์นะคะ มีน้ำอะไรบ้าง โอ้เยอะเลย
เอาน้ำละ
โอเคค่ะ หยิบมาค่ะ เพื่อนๆไปดูรูปปั้นของท่านเหมาเจ๋อตุงหน่อยนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ไปตรงจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แท็กซี่เขาพามาให้ดูเนื่องจากว่าเราต้องรีบกลับนะคะ รถติด ค่ะ ผิดแผนไปนิดนึง เข้าไปดูซิ เข้าไปดูซิ มีอะไร มีว่าวด้วยลูก ได้ไส้กรอกแล้วเย้ อร่อยไหมคะ
รสชาติเหมือน
น้ำบะหมี่จ่อไส้กรอกสิ ยัมมี่ไหม ไป ได้เวลาขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะเด็กๆ หันมาโชว์หน่อยค่ะ ไปพาไปสิคะ พาเข้าขึ้นเครื่องค่ะ ขากลับแล้วนะคะ ไปลูกเข้าไป เข้าแล้วนะคะ กลับถึงบ้านแล้ว กลับถึงดอนเมืองแล้ว <laughs> พี่วา พี่วา พี่วางอแงไหม งอแงไหม ขา งอแงหรือเปล่า พี่ชากับเอวา ไม่งอแงเลย นี่กำลังทำอะไรคะ รอกระเป๋าใช่ไหมเอ่ย ดูหน้าง่วงนะ ตอนนี้มันตี 2แล้วอะ ง่วงไหมคะ ง่วง <laughs> อืด อืดดูหน้าอืด <laughs> ใช่ชื่อไหม
ใช่
ใช่อยากหยิบมาเลย
เกือบไปแล้ว
<laughs> แข็งแรงจริงๆ
มา ใส่กระเป๋าใส่นี่1 2 3